เธอได้ยินเสียงหัวเราะเบาๆจากโทรศัพท์ของสามีขณะเขาอาบน้ำ ภาพหญิงสาวในชุดนอนบางปรากฏบนหน้าจอ เธอยิ้มบางๆอย่างใจเย็น เสียงฝักบัวดังกลบเสียงเต้นของหัวใจ กลิ่นน้ำหอมแปลกปลอมลอยอยู่ในอากาศ บ้านทั้งหลังเงียบผิดปกติ แม้แต่แมวที่เคยซุกตัวใต้โซฟาก็หายไป เธอลุกขึ้นเดินอย่างเงียบเชียบไปยังชั้นใต้ดิน พื้นไม้ดังเอี๊ยดอ๊าดในแต่ละก้าว ภาพถ่ายวันแต่งงานยังแขวนอย่างสวยงามตรงผนัง เธอหยิบกล่องเหล็กหนักจากใต้ผ้าคลุม มือของเธอสั่นนิดหน่อยขณะเปิดฝา ภายในมีชุดแต่งงานสีขาวติดคราบเลือดแห้งกรัง และโทรศัพท์เครื่องเก่าที่มีข้อความยังไม่ได้อ่าน คืนนี้มาเจอกันที่บ้านสามีเธอ เขาจะไม่อยู่ เธออ่านข้อความเสียงเย็นเฉียบในหัว เสียงฝักบัวยังดังอยู่ แต่เธอรู้ว่าสามีของเธอไม่เคยเข้าไปในนั้น กลิ่นเน่าจางๆเริ่มลอยมา เธอหันไปมองบันไดที่ขึ้นสู่ชั้นบน เงาใครบางคนเคลื่อนไหวอยู่ตรงปลายขั้นบันได เธอยิ้มอีกครั้ง คราวนี้ใบหน้าเงียบงันของเธอเต็มไปด้วยบางสิ่งที่เย็นเยียบ เสียงโทรศัพท์ดังขึ้นอีกครั้ง เธอกดรับด้วยมือเปื้อนอะไรบางอย่างเหนียวหนืด แล้วเสียงจากปลายสายก็ทำให้ทุกอย่างหยุดนิ่ง